AERO X BYD Sealion สวัสดีครับนะฮะวันนี้เรามานำเสนออีกตัวหนึ่งของบริษัท Auto Freeform คือตัว AERO-X SEALION เป็นแนวแบบสปอร์ตเติมด้วยความหรูก็คืออีกเวอร์ชันหนึ่ง งานเรามี 2 แบบ แบบแรกก็คือเป็นสีดำเงา และแบบที่ 2 มันจะเป็นคาร์บอน งานคาร์บอนเราเนี่ยเป็นคาร์บอนลาย 2 เป็นคาร์บอนแท้ ไม่ใช่คาร์บอนเคลือบดูหรูหราเลย ความเป็น character ของรถเนี่ยมันมีดำด้านเทาแล้วก็มีดำเงา ในเวอร์ชั่นที่มันเป็นดำเงา เราก็ตัดดำเงาด้านล่างของตัว skirt ตัว skirt ถ้าดูดีๆตรงเนี้ยครีบตัวเนี้ยมันจะห่างเพื่อให้เป็น aerodynamic แล้วก็ตัวลิ่มเพื่อจะรีดลม เพื่อไม่ให้มีเสียงดัง ตัวข้างงานดีไซน์ตัวนี้streamline ของรถ เราก็เลยดีไซน์ว่าโอเคเมื่อประตูมันปิดล็อกเกอร์เลย การทำ skirt ให้ยาวๆ มันมีสิทธิ์พลิ้ว ก็เลยทำแบบแนวดีไซน์แบบมีอยู่ประตูหลัง แต่ดูภาพรวมแล้วมันลงตัวตัว rear skirt เราก็ดีไซน์ ดูจากภาพรวมของรถ rear bumper มันมี detail มีลูกเล่น มีลิ่ม มีความลงตัวของมัน ถ้าเราจะเติมเยอะแนวสปอร์ตที่วิ่งเหมือนสไตล์แบบรถไว้แข่งอ่ะเป็นแนวคอนเซปต์การจะเติม rear skirt ให้ใหญ่ หรือมี detail เยอะขึ้น มันจะดูรก เราก็เติมแค่ว่า skirt มี 2 ชิ้น ซ้ายขวาด้านหลังนะฮะ นี่เป็นภาพรวมทั้งหมดหน้า 1 ชิ้น side skirt 2 ชิ้น หลังอีก 2 ชิ้น 5 ชิ้นเนี่ยเราดีไซน์ไว้ให้กับ AERO-X SEALION ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยเพจ Line แอดตัวแทนจำหน่ายของบริษัท Auto Freeform ทั่วประเทศ ฝากไว้ตรงนี้แล้วหรือว่าโทรมาศูนย์ center ของบริษัทคือ 0959982964 ฮะก็ฝากไว้ตัวนี้ด้วย AERO X BYD Sealion สวัสดีครับ